นุ่นเชื่อค่ะว่าใครหลายคนนะคะ มีปัญหาแบบนุ่นแน่นอนค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็มีแบบอาการแบบผมร่วงอะทั้งๆที่แบบเราอะเป็นคนที่แบบ ผมไม่น่าจะร่วง ร่างกายแบบเราแข็งแรงดี แต่ว่าไม่ว่าจะสาเหตุใดเนี่ยนะคะ แต่ผู้หญิงของเราเนี่ย พออายุมากขึ้นฮอร์โมนมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ เนี่ยนุ่นจะแบบให้ดูเลยเนี่ยแค่นุ่นสางแค่เนี้ย เนี่ยค่ะ ดู อันนี้คือผมจริงๆเลยนะเนี่ยดูสินี่ขนาดแค่สางนะคะเนี่ยผมแบบร่วงง่ายมากร่วงเยอะมาก นุ่นก็เลยต้องหาตัวช่วยดีๆเนี่ยนะคะ ในการบำรุงผมนะคะ สมัยนี้นะคะ เพียงแค่สระไม่พอ และนี่ค่ะมาดูชัดๆนะคะ อันนี้เลยเส้นผมของนุ่นที่นุ่นสางให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ คือเยอะมากเป็นกระจุกแบบใหญ่มากอะ่ะ นี่ขนาดไม่รวมเวลาสระนะคะ
และนี่เลยค่ะตัวช่วยของนุ่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Intensive Nutri Plus จาก G&T ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมลดอาการผมหลุดร่วง เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ผ่านการรับรองใช้สารสกัดหลักออร์แกนิกและธรรมชาติจากอย.และมาตรฐาน GMP เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะผลิตมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะเขาเนี่ยจะไม่ยุ่งกับฮอร์โมนเพศชาย ทานแล้วขนไม่ขึ้นในจุดที่ไม่ต้องการเช่นหนวดแขนหน้าแข้ง เพียงแค่รับประทานครั้งละ1แคปซูลนะคะวันละ2เวลาค่ะหลังอาหาร เรียกได้ว่าเป็นการฟื้นฟูจากภายในจริงๆค่ะ
และนี่ก็ผ่านมา1เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่นุ่นเนี่ยนะคะ ได้ลองทานเจ้าตัว Intensive Nutri Plus Star G&T ตัวนี้นะคะ เห็นเลยค่ะว่าผมของนุ่นเนี่ยนะคะ หนากว่าเดิมมากๆ เพราะว่าแบบผมมันไม่ร่วงเพิ่มเลยค่ะ มันดีขึ้นมากๆเลย และเขาก็บอกด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดเราทานต่อเนื่องถึง3เดือนเนี่ย ผมใหม่ค่ะพวกลูกผมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดกดำแล้วก็เกิดขึ้น ซึ่งดีมากอันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาผมร่วงเนี่ยนะคะ สาวๆ คนไหนไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ให้ Intensive Nutri Plus Star G&T กล่องนี้นะคะ ดูแลผมคุณค่ะ รับรองค่ะ หัวไม่ล้านก่อนวัยแน่นอน